อาการเตโชธาตุพิการ ให้กายเย็นชืด คือสันตปักคีพิการในคัมภีร์เวชศึกษาสมุฏฐานเตโชธาตุพิการ ให้ขัดในอกในใจ ให้บวมมือบวมเท้า ให้ไอเป็นมองคร่อ คือเตโชธาตุชื่อปรินามคีแตก ในคัมภีร์โลกนิทาน เตโชธาตุแตก อาการให้ร้อนในอกในใจ ให้ไอเป็นมองคร่อ ให้ท้องขึ้นท้องพอง ผะอืดผะอม คือปรินามคีพิการในคัมภีร์ธาตุวิภังค์ เตโชธาตุสี่พิการ ให้ขัดข้อมือข้อเท้าเป็นมองคร่อ คือปอดเป็นหวัด ให้ไอ ให้ปวดฝ่ามือฝ่าเท้า ให้ท้องแข็ง ให้ผะอืดผะอม คือปรินามคีพิการ ในคัมภีร์เวชศึกษา สมุฏฐานเตโชธาตุพิการ มักให้มือเท้าเย็น ชีพจรไม่เดิน บางทีตัวเย็นดุจน้ำ แต่ภายในร้อน ให้รดน้ำอยู่มิได้ขาด บางทีตัวเย็น และให้เสโทตกดุจเมล็ดข้าวโพด คือเตโชธาตุชื่อปริไทหักคีแตกในคัมภีร์โลกนิทาน เตโชธาตุแตก อาการให้มือและเท้าเย็น ชีพจรไม่เดิน อีกประการหนึ่ง ให้ชีพจรขาดหลักหนึ่งก็ดี สองหลักก็ดี บางทีให้เย็นเป็นน้ำ แต่ภายในร้อน ให้รดน้ำมิได้ขาด บางทีให้เย็น แต่เหงื่อตกดังเมล็ดข้าวโพด คือปริไทหักคีพิการ ในคัมภีร์ธาตุวิภังค์ เตโชธาตุสี่พิการ กายไม่รู้สึกสัมผัส ชิวหาไม่รู้รส หูตึง หน้าผากตึง อาการเหล่านี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ คือชิรนคีพิการ ในคัมภีร์เวชศึกษา สมุฏฐานเตโชธาตุพิการ คือความชรานำพญามัจจุราชมาเล้าโลมสัตว์ทั้งปวง จะให้ชีวิตออกจากร่างกายนั้น ก็ให้คนไข้มีกายวิปริตต่างๆ คือให้หน้าผากตึง ตาไม่รู้จักหน้าคน แล้วกลับมารู้จักอีก กายนั้นสัมผัสสิ่งใดก็ไม่รู้สึกตัว แล้วกลับรู้สึกอีก คือเตโชธาตุชื่อชิรนคีแตก ในคัมภีร์โลกนิทาน เตโชธาตุแตก ให้หน้าผากตึง ในตาดูไม่รู้จักอะไร มองไม่เห็น แล้วกลับเห็น หูตึง แล้วกลับได้ยิน จมูกไม่รู้กลิ่น แล้วกลับรู้ ลิ้นไม่รู้รส แล้วกลับรู้ กายไม่รู้สัมผัส แล้วกลับรู้ อาการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ด้วยว่าพญามัจจุราชมาประเล้าประโลม สัตว์ทั้งหลาย คือชิรนคีพิการ ในคัมภีร์ธาตุวิภังค์ เตโชธาตุสี่พิการ ทำให้ร้อนภายในภายนอก เย็นมือเย็นเท้าเหงื่อออก คือปริไทหักคีพิการในคัมภีร์เวชศึกษาสมุฏฐานเตโชธาตุพิการ เมื่อใดแก้ไม่ได้ตายแล คือเตโชธาตุชื่อสันตปักคีแตกในคัมภีร์โลกนิทานเตโชธาตุแตก ถ้าแตกแล้วเมื่อใดจะเยียวยามิได้เลย ตายเป็นเที่ยงแท้ คือสันตปักคีพิการในคัมภีร์ธาตุวิภังค์เตโชธาตุสี่พิการ อาการให้เย็นในอกกินอาหารพลันอิ่มมักให้จุกเสียดขัดอก อาหารพลันแหลก มักอยากบ่อย จึงให้เกิดลมหกจำพวก คือเตโชธาตุพิการในคัมภีร์โลกนิทาน ธาตุพิการตามฤดู เตโชธาตุพิการ เดือน ห้า หก และ เจ็ด เตโชธาตุชื่อสันตปักคีพิการ พัดแต่สะดือถึงลำคอ คือ ลมอุตรันตะในคัมภีร์โลกนิทาน ธาตุพิการตามฤดู เตโชธาตุพิการ เดือน ห้า หก และ เจ็ด เตโชธาตุชื่อสันตปักคีพิการ ให้ขัดแต่อกถึงลำคอ คือ ลมปัตตารันตะ ในคัมภีร์โลกนิทาน ธาตุพิการตามฤดู เตโชธาตุพิการ เดือน ห้า หก และ เจ็ด เตโชธาตุชื่อสันตปักคีพิการ ให้ขัดจมูก คือ ลมอัสวาตะ ในคัมภีร์โลกนิทาน ธาตุพิการตามฤดู เตโชธาตุพิการ เดือน ห้า หก และ เจ็ด เตโชธาตุชื่อสันตปักคีพิการ ให้หายใจขัดอก คือ ลมปรามาสในคัมภีร์โลกนิทาน ธาตุพิการตามฤดู เตโชธาตุพิการ เดือน ห้า หก และ เจ็ด เตโชธาตุชื่อสันตปักคีพิการ ให้หายใจขาดไป คือ ลมอนุวาตะ ในคัมภีร์โลกนิทาน ธาตุพิการตามฤดู เตโชธาตุพิการ เดือน ห้า หก และ เจ็ด เตโชธาตุชื่อสันตปักคีพิการ ลมจับนิ่งไป คือ ลมมหาสดม ในคัมภีร์โลกนิทาน ธาตุพิการตามฤดู เตโชธาตุพิการ เดือน ห้า หก และ เจ็ด เตโชธาตุชื่อสันตปักคีพิการ อาการให้เย็นในอก วิงเวียน รับประทานอาหารไม่ได้ บริโภคอาหารอิ่ม มักให้จุกเสียด ขัดในอก อาการมักพลันแหลกมิได้อยู่ท้อง ให้อยากบ่อยๆ จึงเป็นเหตุให้เกิดลมหกจำพวก คือ เตโชธาตุชื่อสันตปักคีพิการ ในคัมภีร์ธาตุวิภังค์ ธาตุพิการตามฤดู เดือน ห้า หก และ เจ็ด เดือนนี้ว่าด้วยเตโชธาตุชื่อสันตปักคีพิการ พัดแต่สะดือถึงลำคอ คือ ลมชื่ออุทรันตะวาตะ ในคัมภีร์ธาตุวิภังค์ ธาตุพิการตามฤดู เดือน ห้า หก และ เจ็ด เดือนนี้ว่าด้วยเตโชธาตุชื่อสันตปักคีพิการ พัดให้ขัดแต่อกถึงลำคอ คือ ลมชื่ออุรปักขรันตะวาตะ ในคัมภีร์ธาตุวิภังค์ ธาตุพิการตามฤดู เดือน ห้า หก และ เจ็ด เดือนนี้ว่าด้วยเตโชธาตุชื่อสันตปักคีพิการ พัดให้นาสิกตึง คือ ลมชื่ออัสสาสะวาตะ ในคัมภีร์ธาตุวิภังค์ ธาตุพิการตามฤดู เดือน ห้า หก และ เจ็ด เดือนนี้ว่าด้วยเตโชธาตุชื่อสันตปักคีพิการ พัดให้หายใจขัดอก คือ ลมชื่อปัสสาสะวาตะ ในคัมภีร์ธาตุวิภังค์ ธาตุพิการตามฤดู เดือน ห้า หก และ เจ็ด เดือนนี้ว่าด้วยเตโชธาตุชื่อสันตปักคีพิการ พัดให้หายใจขัดให้ลมจับแน่นิ่งไป คือ ลมชื่ออนุวาตะ ในคัมภีร์ธาตุวิภังค์ ธาตุพิการตามฤดู เดือน ห้า หก และ เจ็ด เดือนนี้ว่าด้วยเตโชธาตุชื่อสันตปักคีพิการ คือ ลมมหาสดม ให้หาวนอนมากและหวั่นไหวหัวใจ ให้นอนแน่นิ่งไปมิรู้สึกกาย คือ ลมชื่อมหาสกวาตะ ในคัมภีร์ธาตุวิภังค์ ธาตุพิการตามฤดู เดือน ห้า หก และ เจ็ด เดือนนี้ว่าด้วยเตโชธาตุชื่อสันตปักคีพิการ